Library Ready Reading.
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำหนังสือที่มีให้บริการในสำนักวิทยาบริการค่ะ หนังสือชื่อเรื่องจดโน้ตขั้นเทพ เปลี่ยนกระดาษให้เป็นสมองที่สอง เขียนโดยคุณยูจิมาเอดะ แปลโดยคุณรัตนาพรวานิชหานนท์ จัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์ช็อตคัทค่ะ สำหรับเนื้อหาภายในเล่มนะคะ จะเป็นการเล่าถึงเทคนิควิธีการในการจดโน้ต รูปแบบต่างๆค่ะ เช่น การใช้กระดาษสองหน้าในการจดโน้ต รวมถึงการใช้ปากกาสีสีช่วยในการจดโน้ตค่ะ หากสนใจหนังสือเล่มนี้นะคะ สามารถเข้ามาใช้บริการที่สำนักวิทยาบริการค่ะ หากไม่สะดวกเข้ามาใช้บริการด้วยตนเองนะคะ สามารถจองได้ที่เว็บไซต์นี้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
Library Ready Reading.